เจ็ด เคล็ดลับการกินให้ผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัย แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนดูเด็กกว่าวัย ทั้งที่อายุเท่ากัน บางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่แค่ในครีมหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิว แต่อยู่ที่อาหารที่เรากินเข้าไปทุกวัน การเลือกกินอาหารที่ถูกต้องสามารถช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย และทำให้ผิวพรรณสดใส จากภายในสู่ภายนอกได้อย่างเป็นธรรมชาติ ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย และเป็นสิ่งแรกที่สะท้อนถึงสุขภาพภายในของเรา การที่ผิวดูสดใสเปล่งปลั่ง หรือดูแห้งกร้านมีริ้วรอยก่อนวัย ล้วนขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราบริโภคในแต่ละวัน อาหารบางชนิดช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น สร้างคอลลาเจนปกป้องผิวจากแสงแดด และลดการอักเสบ ขณะที่อาหารบางประเภทอาจเร่งให้ผิวแก่เร็วขึ้น ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยและความหมองคล้ำได้ ในปัจจุบัน เรามักพึ่งพาผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ภายนอกอย่างครีมบำรุงและเซรั่มต่างๆ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือพลังของอาหาร และโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพผิวโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระ กรดไขมันที่ดีและโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ อาหารเหล่านี้มีผลต่อการสร้างคอลลาเจน การรักษาความชุ่มชื้น และการป้องกันการอักเสบที่อาจทำให้ผิวเสื่อมโทรมเร็วขึ้น หลายงานวิจัยยืนยันว่าอาหารที่เรากินทุกวันมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการชราภาพของผิว ตัวอย่างเช่นการบริโภคน้ำตาลสูง สามารถเร่งการเกิดกระบวนการไกลเคชัน ที่ทำให้คอลลาเจนและอิลาสตินเสื่อมลงเร็วขึ้น ส่งผลให้เกิดริ้วรอยและผิวหย่อนคล้อย ในขณะที่การบริโภคอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินซี วิตามินอี และเบต้าแคโรทีน สามารถช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของแสงแดดและมลภาวะ ทำให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดีขึ้น วันนี้เราจะมาแบ่งปันเจ็ดเคล็ดลับการกิน ที่ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัย เป็นวิธีง่ายๆที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที โดยไม่ต้องพึ่งพาผลิตภัณฑ์ราคาแพง หากคุณพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หนึ่ง กินอาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย และสามารถเร่งให้เซลล์ผิวเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกติ สารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากความเสียหาย และฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำลาย ซึ่งส่งผลให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งและอ่อนเยาว์ขึ้น อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ที่คุณควรรับประทานเป็นประจำได้แก่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ และแบล็คเบอร์รี่ ซึ่งมีสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอลและวิตามินซีที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ และลดการอักเสบของผิวหนัง ผักใบเขียวเข้มเช่นคะน้าผักโขมและบรอกโคลี ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินซีเบต้าแคโรทีน และลูทีนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ดาร์กช็อกโกแลตโกโก้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยลดความเสียหายจากรังสี ยู วี และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ชาเขียวที่มีสารคาเทชิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบของผิวป้องกันความเสียหายจากแสงแดด และช่วยกระชับผิวให้เต่งตึงขึ้น ถั่วและเมล็ดพืชเช่นอัลมอนด์วอลนัทเมล็ดแฟลกที่มีวิตามินอีสูง ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากการทำลายของอนุมูลอิสระ และช่วยให้ผิวชุ่มชื้น มะเขือเทศที่อุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสียหายจากรังสี ยู วี และช่วยให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากสารต้านอนุมูลอิสระ ควรรับประทานอาหารเหล่านี้เป็นประจำและหลากหลาย โดยอาจเพิ่มเบอร์รี่ลงในสมูทตี้ กินสลัดผักใบเขียว หรือดื่มชาเขียวแทนน้ำอัดลม นอกจากนี้ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารอนุมูลอิสระสูง เช่นอาหารทอดน้ำตาลสูงและแอลกอฮอล์ เพราะอาหารเหล่านี้จะไปเร่งกระบวนการเกิดริ้วรอย และทำลายเซลล์ผิวให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้น สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ผิวที่ขาดน้ำจะดูแห้งกร้านและเกิดริ้วรอยง่าย น้ำช่วยให้เซลล์ผิวอิ่มน้ำและขับของเสียออกจากร่างกาย การดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาผิวให้ดูอ่อนกว่าวัย แต่หลายคนมักมองข้ามความสำคัญของน้ำต่อสุขภาพผิว ทำไมน้ำถึงสำคัญต่อผิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น น้ำเป็นองค์ประกอบหลักของเซลล์ผิว เมื่อดื่มน้ำเพียงพอผิวจะมีความยืดหยุ่นไม่แห้งแตกและดูอิ่มน้ำมากขึ้น ช่วยขับสารพิษ น้ำช่วยให้ร่างกายสามารถขับของเสียและสารพิษออกทางปัสสาวะและเหงื่อ ทำให้ผิวสะอาดจากภายใน ลดการเกิดสิวและจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย ผิวที่ขาดน้ำมักจะมีริ้วรอยและความหมองคล้ำมากขึ้น การดื่มน้ำช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น ให้ผิวทำให้ริ้วรอยดูจางลง ช่วยให้ผิวกระจ่างใส การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ส่งผลให้ผิวดูเปล่งปลั่งจากภายใน ควรดื่มน้ำวันละเท่าไหร่ โดยทั่วไปควรดื่มน้ำอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน หรือประมาณ สองถึงสาม ลิตร หากออกกำลังกายหรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนอาจต้องเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้น สังเกตจากสีของปัสสาวะ ถ้าปัสสาวะมีสีเข้ม แสดงว่าร่างกายอาจขาดน้ำควรดื่มน้ำเพิ่มขึ้น วิธีเพิ่มการดื่มน้ำให้มากขึ้น พกขวดน้ำติดตัวไว้ตลอดเวลา เพื่อให้ดื่มน้ำได้สะดวกขึ้น ตั้งเวลาเตือนให้ดื่มน้ำทุกๆชั่วโมง เพิ่มรสชาติให้น้ำด้วยการใส่มะนาวแตงกวา หรือใบสะระแหน่เพื่อกระตุ้นให้ดื่มน้ำมากขึ้น กินอาหารที่มีปริมาณน้ำสูงเช่นแตงโมแตงกวาส้มและมะเขือเทศ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้ร่างกายขาดน้ำเช่น แอลกอฮอล์ และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากเกินไป น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นแบบไหนดีกว่ากัน น้ำอุ่นช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น น้ำเย็นช่วยให้รู้สึกสดชื่น และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า ที่สำคัญคือควรดื่มน้ำให้เพียงพอไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ตาม สาม เพิ่มโอเมก้าลบสามในมื้ออาหาร โอเมก้าสามเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพผิว โดยช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และปกป้องเซลล์ผิวจากการทำลายของมลภาวะและรังสี ยู วี การได้รับโอเมก้าสามอย่างเพียงพอ สามารถช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นลดเลือนริ้วรอย และช่วยให้ผิวแลดูสุขภาพดีขึ้น แหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสาม ปลาที่มีไขมันสูงเช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน และปลาแมคเคอเรล ปลาพวกนี้มี ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่ช่วยบำรุงผิว และลดการอักเสบของเซลล์ผิว เมล็ดพืชและถั่วเช่นเมล็ดแฟลกเมล็ดเจียวอลนัท และอัลมอนด์ ซึ่งอุดมไปด้วยอเลออัลฟาเอซิดที่เป็นโอเมก้าสามชนิดหนึ่ง น้ำมันจากพืชเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันอะโวคาโด และน้ำมันเมล็ดแฟลกที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว และลดความแห้งกร้าน ไข่โอเมก้าสามเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่รับประทานปลาไข่ชนิดนี้เสริมโอเมก้าสาม และมีโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิว วิธีเพิ่มโอเมก้าสามในอาหารประจำวัน กินปลาแซลมอน หรือปลาที่มีไขมันสูงอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ โรยเมล็ดแฟลกหรือเมล็ดเจียลงในโยเกิร์ตหรือปั่นรวมในสมูทตี้ ใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันอะโวคาโดในการปรุงอาหารแทนไขมันจากสัตว์ ทานถั่ววอลนัทเป็นของว่างเพื่อเสริมโอเมก้าสามและโปรตีน การได้รับโอเมก้าสามอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย แต่ยังช่วยลดปัญหาผิวแห้งลดการอักเสบของสิว และปกป้องผิวจากมลภาวะอีกด้วย สี่ กินโปรตีนคุณภาพสูง โปรตีนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและซ่อมแซมเซลล์ผิว รวมถึงช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ทำให้ผิวเต่งตึง และยืดหยุ่น โปรตีนที่ดีจะช่วยให้ผิวแข็งแรงลดการเกิดริ้วรอย และทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ การเลือกแหล่งโปรตีนที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญ มาดูกันว่าโปรตีนชนิดใดที่เป็นประโยชน์ต่อผิว โปรตีนจากสัตว์เช่น ปลาแซลมอน ไก่ ไข่ขาว อุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของผิว โดยเฉพาะกรดอะมิโนไกลซีน และโพรลีนที่เป็นองค์ประกอบหลักของคอลลาเจน โปรตีนจากพืชเช่นเต้าหู้ ถั่วเลนทิน ถั่วเหลือง เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ และต้องการโปรตีนที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มมาเติม เวย์โปรตีนและคอลลาเจนเปตไทด์ เป็นตัวเลือกเสริมสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มปริมาณโปรตีนในแต่ละวันอย่างสะดวก นอกจากเลือกแหล่งโปรตีนที่ดีแล้ว ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูป เช่นไส้กรอก แฮม เบคอน เพราะอาหารเหล่านี้มีสารกันบูดและเกลือโซเดียมสูง ซึ่งอาจทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ และเร่งให้ผิวแก่เร็วขึ้น การบริโภคโปรตีนคุณภาพสูงอย่างสมดุล ร่วมกับสารอาหารอื่นๆ จะช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่งแข็งแรง และอ่อนกว่าวัยได้อย่างแท้จริง ห้า ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป น้ำตาลเป็นหนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวเสื่อมสภาพเร็วขึ้น เนื่องจากกระบวนการไกลเคชัน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อโมเลกุลของน้ำตาลไปจับกับโปรตีนในร่างกายเช่นคอลลาเจนและอีลาสติน ทำให้โปรตีนเหล่านี้แข็งตัวและสูญเสียความยืดหยุ่นส่งผลให้ผิวหย่อนคล้อยเกิดริ้วรอย และหมองคล้ำเร็วขึ้น อาหารแปรรูปเช่นขนมปังขาวเค้กคุกกี้น้ำอัดลม และอาหารฟาสต์ฟู้ด มักมีน้ำตาลและไขมันทรานสูง ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพผิวอย่างมาก นอกจากทำให้เกิดสิวและการอักเสบแล้ว ยังทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจทำให้ฮอร์โมน แปรปรวนและกระตุ้นให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ วิธีลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงเช่นน้ำอัดลมชานมไข่มุก และน้ำผลไม้สำเร็จรูป อ่านฉลากอาหารเสมอ และเลือกอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลต่ำ ใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติแทน เช่น น้ำผึ้ง อินทผลัมหรือหญ้าหวาน ลดการบริโภคขนมขบเคี้ยวที่มีแป้งขัดสี และหันมาเลือกธัญพืชเต็มเมล็ด เช่นข้าวกล้องควินัวและขนมปังโฮลวีต เพิ่มผักและผลไม้สดในมื้ออาหารแทนขนมหวาน เนื่องจากให้ความหวานตามธรรมชาติ พร้อมทั้งมีไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงผิว ทำอาหารกินเองให้มากขึ้น เพื่อลดปริมาณสารปรุงแต่งที่อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย การลดน้ำตาลและอาหารแปรรูปไม่ได้ช่วยแค่ให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคอ้วนอีกด้วย หก เติมวิตามินซีและคอลลาเจนจากธรรมชาติ วิตามินซีเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย คอลลาเจนเป็นโปรตีนสำคัญที่ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นกระชับและลดเลือนริ้วรอย แต่เมื่ออายุมากขึ้นคอลลาเจนในร่างกายจะลดลง การได้รับวิตามินซีและคอลลาเจนจากอาหาร จึงช่วยชะลอการเสื่อมของผิว และคงความอ่อนเยาว์ไว้ได้นานขึ้น แหล่งวิตามินซีจากธรรมชาติ ผลไม้รสเปรี้ยว เช่น ส้ม มะนาว กีวี ฝรั่งและสตรอเบอรี่ วิตามินซีช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และทำให้ผิวกระจ่างใส ผักใบเขียวเช่นบรอกโคลีคะน้าผักโขมที่ให้วิตามินซี พร้อมสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอวัย มะเขือเทศอุดมไปด้วยไลโคปีน ซึ่งช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี และลดเลือนจุดด่างดำ แหล่งคอลลาเจนจากธรรมชาติ น้ำซุปกระดูก อุดมไปด้วยคอลลาเจนธรรมชาติ และแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงผิว ปลาทะเลโดยเฉพาะหนังปลาเช่นปลาแซลมอนปลาทูน่า ที่มีเปปไทด์คอลลาเจนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย ไข่ขาวมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนในร่างกาย เมล็ดเจียและแฟลกซีด อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม ที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและลดการอักเสบ นอกจากการรับวิตามินซีและคอลลาเจนจากอาหารแล้ว ควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้คอลลาเจนถูกทำลายเร็วขึ้นเช่นการสูบบุหรี่ การรับแสงแดดโดยไม่มีการป้องกัน และการบริโภคน้ำตาลมากเกินไป การดูแลผิวจากภายในด้วยสารอาหารที่ถูกต้อง จะช่วยให้ผิวของคุณคงความอ่อนเยาว์และสดใสไปอีกนาน เจ็ด กินอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติก กินอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติก ดีต่อสุขภาพลำไส้และร่างกายอย่างไร อาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติก คืออาหารที่ผ่านกระบวนการหมัก ซึ่งช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะต่อระบบทางเดินอาหาร อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยแบคทีเรียดี เช่น แลคโตบาซิลลัส และไบฟิโดแบคทีเรียม ที่ช่วยเสริมสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ประโยชน์ของอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้ โปรไบโอติกช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดี ลดการเติบโตของแบคทีเรียที่ก่อโรค ทำให้ลำไส้ทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้น ส่งเสริมระบบย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องผูก และช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน จุลินทรีย์ดีในลำไส้มีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายสามารถต้านทานเชื้อโรคได้ดีขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนัก การบริโภคโปรไบโอติกสามารถช่วยควบคุมระดับไขมันในร่างกาย และลดความเสี่ยงของโรคอ้วน ดีต่อสุขภาพจิต งานวิจัยบางชิ้นพบว่าโปรไบโอติกสามารถช่วยลดอาการวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้ผ่านกลไกของ Gut-Brain Axis หรือการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมอง ตัวอย่างอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกสูง โยเกิร์ต มีแลคโตบาซิลลัส และไบฟิโดแบคทีเรียม ที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ กิมจิ อาหารเกาหลีที่ทำจากผักดองมีแบคทีเรียแลคโตบาซิลลัสที่ดีต่อระบบย่อยอาหาร มิโซะ เครื่องปรุงญี่ปุ่นที่ได้จากการหมักถั่วเหลืองมีเอนไซม์และโปรไบโอติก นัตโตะ ถั่วหมักของญี่ปุ่น อุดมไปด้วยโปรไบโอติกและวิตามิน เค สอง เทมเป้ถั่วเหลืองหมักที่มีแบคทีเรียดีและโปรตีนสูง ผักดองแบบธรรมชาติไม่ใส่น้ำส้มสายชูสังเคราะห์ เช่น กระหล่ำปลีดอง หรือแตงกวาดองที่ใช้เกลือหมัก เครื่องดื่มหมักเช่นคอมบูชาและน้ำมะพร้าวหมัก ข้อควรระวังในการกินอาหารหมักดอง เลือกอาหารหมักที่เป็นแบบธรรมชาติไม่มีสารกันบูดหรือสารปรุงแต่งมากเกินไป ไม่ควรกินในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดแก๊สในท้องหรือท้องเสียได้ ผู้ที่มีภาวะแพ้อาหารบางชนิดควรตรวจสอบส่วนผสมก่อนรับประทาน การกินอาหารหมักดองที่มีโปรไบโอติกช่วยเสริมสร้างสุขภาพลำไส้ระบบย่อยอาหาร และภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกอาหารที่ไม่มีสารเจือปนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ การดูแลผิวให้ดูอ่อนกว่าวัยไม่ใช่แค่การทาครีม หรือทำทรีทเมนต์ราคาแพง แต่เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆอย่างการกินที่ถูกต้อง คุณลองนำเจ็ดเคล็ดลับนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิว ภายในไม่กี่สัปดาห์ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจไปพร้อมกัน เพราะความอ่อนเยาว์ที่แท้จริง เริ่มจากภายในสู่ภายนอกเสมอ สุขภาพที่ดีต้องเริ่มจากตัวเรา คุณมีเคล็ดลับการกินอะไรที่ช่วยให้ผิวดูเด็กขึ้นไหม แบ่งปันกับเราที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ